สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมนายสันตินนท์สัจพงศ์รหัสนิสิตหกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสามสามห้านะครับ จะมาอธิบายการบ้านครั้งที่หกข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อแรกจะเป็นการเขียนโปรแกรม นับเลขบวกทีละหนึ่งนะครับ ออก LED แปด ดวงนะครับ โดยใช้ timer ศูนย์แบบ interrupt นะครับ โดยจะกำหนดเวลากันเองนะครับสาม สามค่า ก็เริ่มจากการที่ ตั้ง กำหนดให้ อาร์ สิบเจ็ด เก็บค่า LED นะครับ แล้วก็จะเป็นการ define ค่าเขาเท่ากับ ยี่สิบสอง นี่ก็จะเป็นการกำหนดค่าเริ่มต้นของ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ มาดูในส่วนต่อมานะครับ อันนี้คือ ตำแหน่งที่ศูนย์นะครับ เมื่อทำงานนะครับ จะกระโดดที่ฟังก์ชัน reset นะครับ ที่ฟังก์ชัน reset นะครับ ก็จะมี โหลดค่า อาร์ สิบเจ็ด ด้วยค่า initial นะครับ แล้วก็เรียกใช้ฟังก์ชัน init led คือสั่งให้ port A เป็น output นะครับ จากนั้นนำค่า อาร์ สิบเจ็ด ไปใส่ลงใน port A แล้วก็โหลดค่าเขาลงไปนะครับ ต่อมาจะเป็นที่ตำแหน่ง สอง อี นะครับ ก็จะจำไปที่ตำแหน่งนี้นะครับ ปึ๊บ พอจำมาก็จะเป็นฟังก์ชันประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นฟังก์ชัน init timer ศูนย์นะครับ ข้อแรกจะเป็นการโหลดเขาลงไปใน timer counter นะครับ ก็ ส่วนตรงบรรทัดนี้ จะเป็นการเปิด interrupt overflow นะครับ บรรทัดต่อไปเป็นการ place scaler เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ นะครับ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปดู ผลการ simulate เลยครับ
นี่นะครับก็จะเป็นการบ้านครั้งที่ หก ข้อที่ หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นการนับเลขบวกทีละหนึ่งออก LED แปด ดวงนะครับ โดยใช้ timer interrupt ครับ ผม